บรรยากาศชิลดีนะลมมันเย็นนะวันนี้ ลมชิล
เรียบร้อยแล้วกาวหลุด
君の虜になってしまえばきっと。
ร้อนเหมือนเดิม
ถุงมือ
อ้าวคุณนึกว่าจะเอารูปคู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โมเมนต์เอามาจบทริปครับ
ในที่สุดเราสองคนก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ต้อนรับสู่รายการสาระคละDIRT ใน EP ที่ 9 เข้าไปแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็อยู่กันที่งานกิจกรรม BMW GS Glamping นั่นเองนะฮะ ที่จังหวัดราชบุรีลีชบุราชนั่นเองเช่นเคยนะครับ พบกับผมแทนธรรมชาติตรงนี้นะฮะ ก็จะมีบรรยากาศความสนุกความมันนะฮะ การขับขี่ adventure ลุยไปในป่านะฮะ และให้ธรรมชาติลงโทษเรานะฮะ ตอนนี้กันเลยนะฮะ เราอยู่กันที่การ warm นะครับ section แรกหลังจากเราเดินทางจากกรุงเทพมานะครับที่ราชบุรีนะครับเราเช็คอินกันเรียบร้อยเราก็มาทำการ warm นะครับทำความรู้จักกับรถที่เราจะใช้ในวันพรุ่งนี้ในการเดินทางเต็มๆ1วันเลยนะครับผมขออนุญาตไป warm ขับขี่กับ GS 1250 Adventure ก่อนนะฮะเพื่อนๆตามไปชมกันว่าบรรยากาศมันสุดปิ๊งขนาดไหนนะฮะวันนี้ไป เช่นเคยครับวันนี้เรามาเดินทางมากับ BMW Motorrad นั่นเองนะครับกับกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับที่ชอบหนีออกจากบ้านไปขี่รถคนเดียวนะครับและทิ้งคุณภรรยาและคุณลูกไว้ที่บ้านนะครับซึ่งวันนี้นะครับทาง BMW นะครับเขาก็มีกิจกรรมนะครับ GS Glamping นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่คุณสามารถมาขี่รถได้นะสามารถพาครอบครัวของคุณมาได้ด้วยนะครับเพราะเขามีบรรยากาศแจ่มๆแบบนี้นะฮะให้คุณได้มานั่งพักผ่อนร่วมบรรยากาศไปด้วยกันและคุณผู้ชายก็จะได้ขี่รถประสบการณ์พิเศษแบบ Exclusive กันเลยนะฮะซึ่งที่นี่นะครับเราก็อยู่กันที่ราชบุรีนั่นเองนะฮะซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆพี่เก่งครับไอเกียร์เนี่ยพี่พอได้ไหม
ได้ครับผม
เกียร์1
กึ่งเนี่ย
เกียร์2
กองเสีย
พามใครๆก็เล่นอันเนี้ยผมอยากเล่นบ้างผลไม้พอได้ไหมครับภาษาอังกฤษแก้วมังกร
ได้ครับผม ดราก้อนบอล
โอเคครับผมแล้วยังมีอีกหนึ่งคำถามนะครับสำหรับพี่มีนนะครับพี่มีนครับภาษาใต้พอได้ไหมครับ
แมม
เฮ้ยใจเย็นดิพี่ยังไม่ได้ถาม
อ๋อยังไม่เอา
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันที่2นะครับสำหรับการมาร่วมกิจกรรม GS Glamping นะครับวันนี้นะครับเราก็จะเป็นการออกไปเดินทางนะครับทัวริงนะครับของพ่อบ้านนะครับที่มาเที่ยวในวันนี้นะครับสำหรับลูกๆเด็กๆนะครับก็จะอยู่ที่พักนะครับแล้วก็ไปเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับบรรยากาศการเดินทางภายในป่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายทำเอาคลิปวิดีโอความมันความสนุกในการขับขี่เดินทางในวันนี้มาให้ดูกันนะครับต้องบอกเลยครับว่าเมื่อวานนะครับมีฝนตกลงมาค่อนข้างหนักนะครับเราไปขี่เนี่ยคือลื่นมากลื่นสุดๆต่อให้ฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกดินถล่มฟ้าทลายเราก็จะบุกบั่นฝ่าฟันนะครับเข้าไปต่อสู้กับเส้นทางธรรมชาติเพราะผมคือแทนธรรมชาตินะครับงานนี้นะครับสนุกมันฮาแน่นอนนะครับแล้วก็ไปกับพี่ๆสื่ออีกประมาณ 3-4 ท่านนะครับแล้วก็มีพี่ลูกค้านะครับของทาง BM นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็บรรยากาศ exclusive มากๆนะครับในส่วนของที่พักนะครับวันนี้ผมมีภารกิจให้กับช่างภาพของเรานะครับคุณดิ๊กเขาจะไปทำการรีวิวนะครับที่พักของเราให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะครับในที่พักแห่งนี้นะฮะไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูทั้ง2 part นี้ด้วยกันตัดสลับกันไปเลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไป ตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาอยู่ในป่าของลีชบูราชเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็มากับทีมงานนะครับ ผู้เอกบอกว่าถ้าตรงไหนยากก็เอาขาประคองนะครับเรามาขี่ท่องเที่ยวนะครับซึ่งตรงไหนเราเห็นทางดำนะครับเราก็จะตัดกลับที่พักทันที
ใช่ครับ ถ้าเราเจอทางดำเมื่อไหร่เราออกแน่
โอเคครับไปต่อ ทาง BM ใส่ใจนะครับจัดเส้นทางธรรมชาติไว้อย่างสวยงามมากๆนะฮะเส้นทางนะครับขี่สนุกมากๆนะครับวันนี้กำลังดีนะครับแต่ว่าก็จะมีดินโคลนนะครับที่ค่อนข้างจะลื่นเล็กน้อยนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเนี่ยวิวหน้าหลังนี่สุดยอดเลยนะอ่ะดูด้านหลังนี่อ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันต่อว่าเราไปกันที่ไหนนะครับเดี๋ยวกลับไปดูที่คุณดิ๊กครับว่าคุณดิ๊กเขาทำอะไรอยู่ไป
หลังจากผมส่งคุณแทนธรรมชาตินั้นเข้าไปขับขี่รถในป่าแล้วนะครับผมก็จะมารีวิวที่พักนะครับที่ทาง BM ได้จัดไว้ให้ทางคนที่มาขับขี่คุณพ่อบ้านแล้วก็ครอบครัวนะครับซึ่งที่ทาง BM ได้จัดไว้ให้ทริปนี้ก็คือที่ Ashcarya Boutique Resort นะครับซึ่งอยู่ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับในส่วนของที่พักนะครับที่ผมได้ทำการเข้าพักเมื่อคืนกับคุณแทนนะครับก็จะเป็นสไตล์ loft มีการตกแต่งที่สวยงามดูอบอุ่นนะครับมีอากาศที่เย็นสบายนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีสระน้ำห้องครัวบาร์สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับซึ่งในช่วงเย็นๆคุณแม่บ้านก็สามารถพาเด็กๆออกมาเดินเล่นนะครับก็จะมีสถานที่ต่างๆนะครับให้ทำกิจกรรมในระหว่างที่รอคุณพ่อบ้านกลับมานะครับในรอบๆนี้นะครับก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับที่ให้ทางคุณแม่บ้านเด็กๆหรือคนที่ติดตามมาด้วยนะครับได้ออกไปพักผ่อนกันนะครับซึ่งก็จะมีทั้ง backyard ป่าสักนะครับหรือว่าจะเป็นริมทาราแคมปิ้งหรือ The Scenery Vintage Farm นะครับที่นี่ก็เป็นที่ที่ผมแนะนำนะครับคุณแม่บ้านสามารถพาเด็กๆนะครับไปเล่นกับน้องแกะให้อาหารน้องแกะได้และที่สำคัญนะครับในช่วงบ่ายนะครับก็จะพบกับคุณพ่อบ้านได้กินข้าวในช่วงเย็นนะครับเราก็ยังมีไปแคมปิ้งกับบรรยากาศท่ามกลางภูเขานะครับตามไปชมกันครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นลูกข่างกันนะฮะหมุนติ้ว <laughs> เดี๋ยวไปลองดูครับ
ลูกข่าง GS กันครับ
<laughs> โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็ทำการมาขี่ใน station เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นการกลับรถแบบลงจากรถแล้วก็ใช้เอวนะครับค้ำรถไว้แล้วก็ใช้เครื่องยนต์นะครับในการผลักให้รถกลับเป็นมุมแคบที่สุดนะครับแล้วทำให้การกลับรถเนี่ยง่ายขึ้นมากตอนนี้ก็ได้อีกหนึ่งเทคนิคนะครับไปขี่ในป่าเราจะได้เอาตัวรอดได้นะฮะ ในวันนี้ก็สนุกมากเดี๋ยวช่วงเที่ยงเราไปกลับไปกินข้าวกันนะครับไปต่อดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็มาพักเที่ยงนะฮะหลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปเดินทางกันต่อกับเส้นทางชิลๆนะฮะเส้นทางธรรมชาติจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาให้มากที่สุดนะครับ และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่โรงคั่วกาแฟอมันเตรแห่งเดียวในสวนผึ้งสัมภาษณ์นะครับเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ แต่ว่าง่วงนอนก็พอดีได้พักกินกาแฟที่นี่
ตอบโจทย์โอเคเดี๋ยวพักกินกาแฟก่อนนะครับหลังจากไปขี่ทั้ง on-road และออฟโรดมาแล้วนะครับในช่วงบ่ายไม่มีอะไรจะพูดมากไปดูกาแฟคั่วกันดีกว่ามาดูกันว่าเขามีกาแฟอะไรบ้าง อันนี้คือเครื่องคั่วนะครับโอเคครับทาง BMW จัดเตรียมเส้นทางไว้กับเพื่อนๆในรูปแบบหลายๆรูปแบบไปแล้วนะฮะใครมาแบบมือตึงมากับพวกนะพร้อมจะช่วยเหลือกันก็มีเส้นทางสนุกๆให้ได้ขับขี่กันหรือว่าใครที่อยากจะมาขี่แบบว่าท่องเที่ยวสนุกๆนะครับเอา feeling ทริปนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยผมว่านะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ จบทริปครับ
ในที่สุดเราสองคนก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งครับ
ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยหัด Enduro มาก่อนนะครับแรกๆก็จะกลัวครับพอขับไปเรื่อยๆครูฝึกจะดูแลอยู่เรื่อยๆครับสุดท้ายเราก็จะข้ามความกลัวไปได้ครับเราก็จะได้ทักษะขึ้นมาครับเวลาเราไปขับจริง มันมีความมั่นใจขึ้นสนุกครูฝึกก็สอนดีนะฮะ
อากาศช่างสดชื่นนะครับวันนี้ ผมก็ อยู่ภายในงาน GS Glamping Experience นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราขับขี่กันอย่างสนุกสนานมากๆนะครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับสำหรับการเจอสถานการณ์ต่างๆวันนี้ก็ได้ฝึกในการขับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเขาการขับขี่จัด position ต่างๆนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พ่อบ้านนะครับสามารถมากับคุณแม่บ้านได้นะครับต้องบอกว่ารายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมสุด Exclusive นะครับ3วัน2คืนกับ GS Glamping Experience นะครับซึ่งกิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับไปถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคนที่จะมาร่วมกิจกรรมขับขี่นะครับก็จะอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกคนละ 3,000 บาทนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีในเว็บ BMW Motorrad แล้วกันนะครับและสำหรับคนที่อยากจะมาขี่ลุย แต่ว่ากลัวว่ารถตัวเองยัง setting มาไม่พร้อมนะครับเขาก็มีรถให้เช่านะครับราคาค่าเช่าอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับซึ่งรถที่เขาให้ใช้นะครับในการเช่านะครับก็จะเป็น BMW นะครับ R1250GS นั่นเองนะครับใครที่เป็นลูกค้าของทาง BMW นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสนุกมันฮามากๆนะครับสำหรับทริปนี้นะครับใครนะครับที่มองหากิจกรรมนะครับหลังจากหมดโควิดแล้วนะครับอยากออกมาเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับก็ที่นี่เลยครับ GS Glamping Experience แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้เจอกันครับ